เนาะ
ครับ
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
เปิดไว้175,000
170,000 170,000เท่าไหร่พี่
175,000
175,000 175,000 บาทต่อรองได้ไหมพี่
ครับ ครับ ต่อได้นิดเดียวครับได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยเนาะ
เพราะว่า
กินเวลากินพอดีตัวนี้พี่ชาติเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
งามครับตัวนี้หาง เปิดไว้ เกษตรราคาเกษตรกร85ครับ
85เลย
ครับเอาแบบ
อ๋อ เอาราคาขายเลยใช่ไหม
แบ่งพี่น้องครับ แบ่งพี่น้องไปคุ้มฝูง
ครับเอาแบบราคาขายเลย
ครับของสวยๆงามๆราคานี่หายากลูกใหญ่เพราะว่าโครงสร้างเขาใหญ่อยู่แล้วไง
ว่าพี่ราคาอ๋อ ครับรูปร่างเขาใหญ่นะพี่เนาะอันนี้ลูกของตัวไหนพี่พ่อพันธุ์เป็นตัวไหนพี่นี่
TK 202ครับ
ทองแดงเนาะ
ทองแดง
ทองแดงทีเค
ของวิไลฟาร์ม
แล้วไอ้ตัวในท้องล่ะพี่
KF31 ครับ
อ๋อใส่ KF31 สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Prasong farm ครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาอัปเดตฝูงควายของพี่ชาตินะครับพอพัทรภูมิฟาร์มเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปคุยกับพี่ชาตินะครับพี่ชาติสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนหน่อยพี่พาดูอันนี้แม่นี่ลูกตัวผู้นี่พี่นี่
ครับ
ลูกตัวผู้
อันนี้ลูกติดมา
ลูกติดมาอ๋ออันนี้ซื้อมาใช่ไหมพี่
ครับตอนแรกซื้อมาเขาท้องติดมาไง
ครับแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับพี่แม่นี่
น่าจะ140ไม่ขาดนะครับผมว่าเพราะว่าไม่เคยได้วัด
งอตัวนี้ยังไม่เคยได้วัดเนาะ
ตอนนี้ท้องตะวันฉายภูเขียว
ครับอ๋ออันนี้ท้องตะวันฉาย
ตะวันฉายบ้านไร่ภูเขียว
แต่ 140มีแน่นอนนะพี่เนาะ
มีแน่นอน
140มี
ใหญ่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ท้องประมาณกี่เดือนครับพี่เนี่ย
นี่ก็ น่าจะ8 เดือนแล้ว
โอ้เกือบละอีก3 เดือน
ผส มเมษา
11 เดือนมันเต็มไหมพี่อย่างควายนี่พี่11 เดือนนี่
10 เดือน20 วัน
ประมาณนี้
21 วันถ้าควายใส่นี่นะแม่ถ้า
ครับแล้วถ้าใหญ่ๆอย่างงุ่นเหรอพี่ใหญ่ๆอย่างงุ่นเหรอ
11 เดือน
อ๋อคือตาม body
ครับก็เกิ
ตามร่างกายมัน
นกันไม่กี่วัน
ครับเกินกันหน่อยเนาะ
ครับแต่ที่คลอดมาก็คลอดนะจะประมาณ10 เดือน20ก็21 วัน
ครับมีไอ้พวกที่พี่เลี้ยงอยู่นี่มีตัวไหนพอแบ่งได้ไหมพี่จะได้ถามที่เดียวเลย
ทุกตัว นี่ตัวนี้ถ้าผมจะเปิดอยู่
อ๋อตัวนี้เปิดใช่ไหมพี่
ครับ ตัวงามด้วย
อ๋อพี่ลองจูงเลยพี่อ๋อมันงามดีอยู่ตัวนี้จูงให้พี่น้องดูเลยถ้าเปิดราคาจะได้ดูละเอียดหน่อยเนาะ เผื่อพี่น้องจะได้เห็นเลย
มาลูกมา
มาลูกมาเดินออกมาก่อนมาโชว์ก่อนมา ตัวนี้ท้องนะพี่เนาะ 8 เดือนได้เนาะ
ครับท้อง 8 เดือนท้องตะวันฉาย
ตอนนี้ 8 เดือน พอรู้ไหมพี่ว่าเป็นสายไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกผสมมูล่า
อ๋อลูกผสมมูล่ามาใช่ไหมพี่
ครับแต่ว่าผ่าไทยมาแล้วตาแต้มมีแล้วอ่องมีแล้ว
ผ่าไทยมาแล้ว ครับ อ่องมีเนาะพี่เนาะสูงอย่างต่ำ140ได้เนาะ
จ่ายลูก ครับจ่ายลูกเป็นไทยแล้ว
จ่ายลูกอ๋ออันนั้นนู่นคือลูกเขา
ครับครับอันนั้นลูกติดท้องลูกบ้านๆ
ลูกตัวผู้อ่ะเดี๋ยว พาดูลูกอีกทีหนึ่ง
ยืนดีลูก
เลือดไทยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่ถ้าอย่างนี้พี่
นี่น่าจะ75แล้วครับ
น่าจะ75แล้วครับ จ่ายลูกมามันก็ออกไทยหมดเนาะพี่เนาะ
ครับ เพราะว่ามูนี่มันจะนาจะคมไง
ครับ
ดังจะโด่ง
ดั้งมันโด่งเลยเนาะ
ครับนาคม
หนาเนาะพี่เนาะหนาเนาะ
อกมะพร้าวจะใหญ่
เนาะ หนาดี เดินไปก็ต้องระวังเดี๋ยวไอ้ตัวน้อยมาชนไอ้ตัวน้อยมาเล่นด้วย ตัวนี้คือเปิดแม่ลูกด้วยใช่ไหมพี่หรือเปิดแค่เฉพาะตัวมัน
เฉพาะตัวมัน
อ๋อไอ้ลูกนั้นยังไม่เปิดใช่ไหมพี่นี่ลูก
ผมจะเก็บไว้เช็คซัดก่อนไง
อ๋อเช็คไว้เก็บซัดก่อน
ครับถามว่ามันไม่มีราคาแพงตรงตัวนู้นแต่ว่าเราต้องใช้ไปเก็บซัด
ครับเอาไว้จับซัด
ครับถ้าติดหมดแล้วเราก็จะขายแต่ว่าเราอยากขายของดีคือแม่ก็ลูกในท้องเลยไง
อ๋อแม่ลูกในท้องเนาะลูกไอ้ท้อง8
เราจะเปิด ครับ
เดือนนะพี่เนาะ
ครับ
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
เปิดไว้175,000
170,000 170,000เท่าไหร่พี่
175,000
175,000 175,000 บาทต่อรองได้ไหมพี่
ครับ ครับ ต่อได้นิดเดียวครับได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยเนาะ
เพราะว่า งามครับตัวนี้หางมอลากดินน่ะ
อันนี้พี่กัดอยู่ไหนนี่พี่หมู่บ้านอะไรพี่บ้านนี่
เขาเรียก มันเคียงบึงบ้านพระ
บ้านพระเคียงบึงเนาะ
ครับบ้านพระ
หมู่อะไรพี่อันนี้
อันนี้ถ้าของผมมันจะเป็นเคียงบึงหมู่9
หมู่9มันก็ใกล้ๆกันใช่ไหมพี่
ครับมันติดกันกับบ้านพระครับ
อ๋อหมู่9เคียงบึงตำบลอะไรพี่
ตำบลมะเริง
มะเริง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองโคราชเนาะ
โคราชครับ
นี่ 175,000 บาทเป็นเลือดประมาณ
ลูกผสม
ครับลูกผสมเลือดประมาณ75เนาะพี่เนาะ
ครับ
มันติดมูล่ามาเนาะ
ครับ
ติดมูล่ามา
หางสวยท้ายสวย
ครับ
หนาคมอกมะพร้าวใหญ่
โอ้พาวใหญ่ ท้อง8 เดือน ท้องตะวันฉายใช่ไหมพี่
ใช่ครับตะวันฉายบ้านไร่ภูเขียวตัวที่ของเสียกักที่ตายไปแล้วครับ
ครับ อ๋อ พี่ชาติฝากเบอร์โทรก่อนพี่
086
086
208
208
9662
9662 2ติดต่อพี่ชาติได้เนาะพี่เนาะเดี๋ยวพาดูลูกเขาไอตัวติดมาได้ไหมพี่
ครับ ครับ ครับ
เผื่อได้พี่น้องเป็นแนวทางก่อนเนาะอันนี้ลูกผสมหลอดหรือว่าผสมจริงพี่ลูกติดมาเนี่ยพี่
ลูกหลอยทับลูกแบบควายบ้านๆหลอยทับครับมันเขาไม่ได้ผสมแบบควายมันหลอยมาทับกันน่ะ
ลูกผสมจริงมา ครับ อ๋อมันไอชกท้องก่อนพูดง่ายๆชกทับกัน
มันชกเขา ควายน้อยมันชกทับ
อ๋อ
มานี่ลูกไป
อ่ะโอ้พี่ลูกมันก็ลักษณะดีขันเนาะ
ครับ ลูกชนะดีมาเป็นไทยแล้วครับคุ้นเชื่องขึ้นได้ครับลูกมัน
เนาะ คุณเนาะมันออกเป็นไทย นะพี่เนาะลักษณะออกเนาะ
อันนี้
มานี่ลูกมาโชว์ก่อน
โชว์ก่อนลูกโชว์ยืนดี
อันนี้คือลูกเขานะครับเนาะอันนี้คือผสมจริงมาเนาะมันลอยทับเนาะ
ครับ
ควายน้อยทับมาก็ถือว่า ให้ลูกออกไทยเนาะพี่เนาะ
ให้มาเป็นไทยดี อ่องสามอ่อง
ครับออกไทย โอ้วันนี้ก็140กว่าแล้ววะพี่นี่
140 กว่าครับ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่นี่
อยู่2 ปีครับ
2 ปี มาถึงนี่เชิงแจ้งหน่อยพี่เชิงสว่างหน่อย ตัวนี้สายไหนพี่ตัวนี้
แม่เขาเป็นสายเพชรครับแม่ตัวแรกแหละครับ
อ๋อแม่สายเพชร ลูกของตัวไหนพี่ตัวนี้
ลูกของตัวแม่นี่ครับ
อ๋อลูกของแม่นี่ไอที่ว่าลูกเขาเป็นลูกบิ๊กเบิร์ดเนาะพี่เนาะ
ครับ ตัวแม่นางาม
จุดเด่นของเขาคืออะไรบ้างพี่ตัวนี้ครับ
ก็หัวใหญ่กระบาลเขาใหญ่
กระบาลเขาใหญ่
อัตลักษณ์ครบ
ครับ
หางยาวเป็นควายสายเจ้าเนื้อครับ
สายเจ้าเนื้อเนาะมันจะอ่างๆเนาะพี่เนาะ
มันจะอ่างท้ายจะสวย
ครับ ควายนี่อายุเท่าไรถึงเขาจะทับได้พี่2 ปีนี้ได้ไหมพี่
2 ปีนี่ก็ได้แล้วครับ
อ๋อได้แล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้นี่ได้ผสมไปยังบางพี่
ไม่ยังไม่ได้ผสมนะครับเพราะเรามีของเราอยู่ในคอก เราผสมเทียม
เราคือเอาตัวนี้จับซัดใช่ไหมพี่
ครับตอนแรกเราเอาตัวนี้จับซัดแล้วเรา ทุกวันนี้เราก็เอาไว้ครับเอาไว้เลี้ยงแยก พอเราทำคอกแยกทั้งหาก
เพราะถือลักษณะเขาใช้ได้เนาะพี่เนาะ
คอก ครับก็หัวใหญ่กับบานเขาใหญ่ครับ
หัวใหญ่กับบานเขาใหญ่ใช้ได้เลยตัวนี้
ยืนลุกยืน
ยืนนิ่งๆก่อนลูก
นิ่งๆก่อน
นิ่งๆก่อน
กำลังห่วงกินยา
กำลังง่วงกินเวลากินพอดีตัวนี้พี่ชาติเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้ เกษตรราคาเกษตรกร85ครับ
85เลย
ครับเอาแบบ
อ๋อ เอาราคาขายเลยใช่ไหม
แบ่งพี่น้องครับ แบ่งพี่น้องไปคุ้มฝูง
ครับเอาแบบราคาขายเลย
ครับของสวยๆงามๆราคานี่หายาก
ว่าพี่ราคานี่ ผมว่า
ถ้ามาดูตัวจริงให้มาดูตัวจริงเลย
ในฝูงใช่ไหมพี่ ในฝูงที่เขาใช้อยู่มันไม่ค่อยสวยเท่าตัวนี้นั่นเนาะ
ครับผม
85เนี่ย
ครับ นะ
ถ้าอย่างคนซื้อไปนี่อีกนานไหมพี่กว่าจะผสมได้ทั้งไง
ก็ไม่นานแล้วครับผสมได้แหละ2 ปีนี่นะ
2 ปีแล้วเนาะ
ครับเพราะว่า สายนี่จะสูงไม่มากแต่จะเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
ครับ
เพราะดูจากสายเพชรอุดรมาหลายๆตัวมันก็ไม่สูงมากนะก็150 150 หน่อยๆนะตัวผู้
อ๋อจะไม่สูงมากแต่เขาจะลักษณะดี
เขาจ่ายลูกดีมูเนี่ย
ครับอัตลักษณ์ดีเนาะพี่เนาะ
เขาจะอัตลักษณ์ดีจ่ายลูกมันจะเป็นสไตล์หนาลึก
ครับ
กระดานเขาใหญ่กระดานเขาก็6 นิ้ว
ครับ
วัด
อัตลักษณ์ดีเนาะพี่เนาะ
อัตลักษณ์ดีเล็บดีแข้งขาดี
เล็บดีอะไรดี
หน้าอกใหญ่
ควาย2 ปี อนาคตนี่ถ้าให้ตามประสบการณ์พิชาติมันจะถึง150ไหมพี่
ถึงครับถึงไงก็ถึง150ครับนี่140กว่าแล้วครับ
อ๋อ 150นี่คือถึงแน่นอน
เพราะว่า ครับเขาใหญ่กว่าแม่แล้วครับตอนเนี้ยแม่ 143
ครับ อันนี้ สองตัวนี่คือมันสีคือคล้ายๆกันพี่
มันเป็นแฝดครับ
ลักษณะ อ๋อมันเป็นแฝดเนี่ย
ครับเป็นแฝดเมีย
โอ้ใหญ่พอ สมควรพี่ลองเข่าเทียบดูได้ไหมพี่พี่ชาติสูงเท่าไหร่พี่
ได้ครับ ผมสูง100เก็บ170แหละ100
พี่ชาติสูง770หัวนี่ก็โอ้150มีแล้วลูกมันเนาะ
ครับ
แล้วตัวแม่มันเหรอพี่แม่มัน160กว่าเนาะ
แม่ ประมาณนั่นแหละครับ
โอ้เผลอๆมันก็เกือบๆนะพี่นี่160ได้เลยผมว่า
นี่แหละมันสูงกว่าผมไม่รู้ว่าเนี่ย
โอ้ท้ายมันสูงเท่าพี่เลยเนี่ยนะ
ก็นั่นแหละครับ
ไอ้ท้องกี่เดือนพี่แม่มัน
ท้อง8 เดือน
ท้อง8 เดือน
ท้อง KF
ลูกนี่ก็ปีกว่าเนาะพี่เนาะ
เชื่องครับแม่นี่เชื่องจับได้ครับ
อ๋อมันติดสายหูนี่พี่
ครับมันติดสายหูแต่ว่านมไม่ใหญ่นะนม
นมเล็กใช่ไหมพี่
จะเป็นนมเล็กจะให้น้ำนมดีด้วยตัวนี้ ขนาดลูกเขาลูกแฝดลูกเขายังใหญ่
เนาะขนาดลูกแฝดลูกยังใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับแฝดเมีย
แฝดเมีย
แต่ท้องนี่ก็ไม่รู้ผมขนาดมีโอกาสแฝดเพราะว่ามันเมือกมันออกบ่อยแล้วก็
อ๋อเมื่อออกบ่อย
มัน ดู
ไอตอนที่มันออกสองตัวนี้ท้องมันใหญ่ไหมพี่
ท้องก็ประมาณนี้แหละครับ
ใหญ่ อ๋อท้องไม่ใหญ่มากใช่ไหม
ท้องไม่ใหญ่มากแต่ให้ลูกใหญ่เพราะว่าโครงสร้างเขาใหญ่อยู่แล้วไง
อ๋อ ครับรูปร่างเขาใหญ่เนาะพี่เนาะอันนี้ลูกของตัวไหนพี่พ่อพันธุ์เป็นตัวไหนพี่นี่
TK 202ครับ
ทองแดงเนาะ
ทองแดง
ทองแดง TK
ของวิไลฟาร์ม
แล้วไอตัวในท้องล่ะพี่
KF31 ครับ
อ๋อใส่ KF31 ถ้าเปิดขายนี่จะขายแบบไหนพี่ขายยกหรือว่าขายแยก
ขายยก ถ้าขายผมก็อยากให้คนที่มีใจรักเอาไปเลี้ยงไงเพราะว่าผมอยากขายยกให้เขาไป
ครับ
เลี้ยง
อ๋อ ถ้าขายได้เปิดเท่าไหร่พี่3ตัวแม่ท้องเนี่ยแม่ท้อง8เดือน KF31 แล้วก็ลูก2ตัวลูกแฝดเมียเป็นทองแดง
เอา
TK 202
125,000ครับ ครับแบบ
125,000 ราคานี่คือขายเลยหรือว่าต่อได้พี่
ก็ถ้าโตได้ก็ช่วยค่าน้ำมันได้นิดหน่อยครับ
อ๋อช่วยค่าส่งได้
เพราะว่าราคานี่ก็มันก็ลูกมันก็ใหญ่หมดแล้วนี่ก็จะออกแล้วครับเพราะว่าลูกกับตัวเมีย2ตัวแล้ว
ลูกมันใหญ่แล้วเนาะ ลูกอีกไม่นานก็ผสมได้เนาะพี่เนาะไม่พอปีเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่านี่มันปีกว่าแล้วเนาะ
ครับปีกว่า
เลี้ยงอีกไม่พอปีมันก็น่าจะผสมได้แล้วเนาะ
ครับ
ประมาณสิ้นปี66นี่ได้ไหมพี่ขนาดนี้
ได้ครับ
เนาะ
ครับนี่มันก็ใหญ่ใหญ่แล้วนะ
ถ้า120,000ก็ตกตัวละ4 32 40,000 40,000แล้วแม่ท้อง
ครับ
KF31 ไปก็ราคาก็
ครับแม่ เบอร์ใหญ่ด้วย
แม่เบอร์ใหญ่ราคาก็พอฝั่งเนาะเพราะ
ครับ
มันท้องพ่อดังดานเนาะ
สับท้องพอดังถ้าลูกออกมาเป็น ตัวเมียก็ถ้าตัวเดียวก็ใหญ่อะขนาดนี้เขาให้ลูก2ตัวเขายังให้ลูกใหญ่เลย
เนาะเขายังให้ลูกใหญ่ แล้วได้ไอ้โดบอาหารอะไรมันไหมพี่
ไม่ครับกินแต่ยา
อ๋อกินแต่ยาอย่างเดียว
ฟาง
ถือว่าให้ลูกใช้ได้เนาะพี่เนาะ
ครับให้ลูก
ให้ลูกใช้ได้เลยสุดท้ายนี้พี่ชาติมีอะไรฝากมือใหม่บ้างพี่มือใหม่ที่อยากเลี้ยงวัวอยากเลี้ยงควายเนี่ย วัวนี่จะง่ายกว่าควายไหมพี่วัว
งัวก็ง่ายง่ายคนละอย่างครับ
ง่ายคนละอย่าง
อยู่ที่ใครมีพื้นที่เหมาะสม
ครับถ้าวัวนี่ต้องเป็นแบบไหนที่ถึงจะเหมาะคนที่จะเลี้ยงวัวเนี่ย
งัวก็เป็นต้องมีแปลงยาแล้วก็มี โรงเรือนมีแบบคอกแบบถ้าดีก็ ทำความสะอาดแบบเป็นพื้นปูนมียางไม่แฉะมันจะดีกว่า
ครับ มันจะดีกว่าแต่อย่างควายล่ะพี่
ครับ ควายผมว่าทำแล้วผมนะเป็นคอกดินดีกว่า
คอกดินดีกว่า
ครับเพราะว่าคอกปูนส่วนมากแม่จะเหยียบหางขาด
อ๋อหางมันจะขาด
ครับเพราะว่าอย่างถ้าเป็นดินทรายเวลาเหยียบเวลาอะไรมันก็ยังลุกมันก็ยังรู้สึกลูกก็จะลุกส่วนมากอะ
อ๋อ ปัญหาคือหางมันจะขาดใช่ไหมพี่
หางขาดเพราะอะไรเพราะแม่เหยียบปุ๊บลูกก็เจ็บลูกก็ขยื้อลูกดึงแม่เหยียบไว้หางก็ขาดใช่ครับ
มันเลยขาด อ๋อก็เสียราคาไป
ครับมันก็เสียราคา
ครับ แล้วความยากนี่คือวัวก็ควาย ที่พี่เลี้ยงมานี่คือพี่คือเลี้ยงมาสองอย่างนี้อะไรยากกันพี่
มันคนละอย่างครับยังงัวคืองัวยาเขาจะ จะเลือกกลัวควาย
เลือกอยากกินกว่า
ครับแต่ว่าควายคือยาอะไรเราเขากินหมดมัน
จะกินง่ายกว่า
ครับ แต่งัวคืองัวไม่ต้องนอนน้ำเท่านั้นแหละ
อ๋อแล้วการผสมแล้วพี่การผสมเทียม
งัวมีข้อดี มันจะง่าย
การผสมเทียมอันไหนยากง่ายกว่ากันพี่
งัวง่ายครับ
งัวง่ายกว่า
ครับ
ครับแต่ควายนี่คือต้องเก่งตั้งหน่อยใช่ไหมพี่ต้องมีที่พี่เลี้ยงมีที่ปรึกษาก่อน
ครับควาย ครับ ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยว
ก็สองอย่างเหมือนกันบางคนงัวก็ฟกมือเข้าใหม่ที่ผมเคยแนะนำก็ ที่ผสมไม่ติดก็มีนะแต่ว่าผมพาไปผสมผมไปจับสัตว์ให้ก็ติดนะอย่างของลุงอ่ะ
อ๋อ
ของลุงข้างบ้านอ่ะผสม2-3ทีไม่ติด
คือง่ายๆคือถ้ามีพี่เลี้ยงก็จะดีเนาะ
คือ ครับมันเป็นสัตว์ยาวไงผมไปดูแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นข้ามวันอีกวันหนึ่งยังก็ผสมไม่ได้
ก็คือว่าถ้าใครมีความถนัดอันไหนก็คือมันจะความยากก็จะลดลง
ใช่ครับ ครับแต่ว่าถ้าเราทางที่ดีนะครับผมแนะนำเลยเราอย่าไปอายเลยว่าเราไปขอความรู้เขาเราไปถามจากผู้มีประสบการณ์จริงเลยดีกว่าเราอย่าไปฟังแบบ
ครับ
จากลมปากจากน้ำลายจากคนอื่น
มา
เราไปหาคนที่เขาสำเร็จแล้ว
จะง่ายกว่า
เราจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงเขาก็จะแนะนำเขาไม่มีใครห่วงวิชาหรอกครับเขามีแต่อยากมีเพื่อนร่วมเดินทางเยอะๆ
ครับ ครับ อยากให้ประสบความสำเร็จเนาะ
ครับ
จะได้มีเพื่อนเนาะพี่เนาะ
ครับจะได้มีเพื่อนมีพี่มีน้อง
ใช่ใช่ครับจะได้รู้จักกันจะได้ช่วยเหลือกันเนาะพี่เนาะ
เพราะว่า เราไปถามจากคนที่เขาทำที่สำเร็จแล้ว ดีกว่าเราไปฟังจากคน อื่นที่แบบ
คนที่เขาไม่ได้ทำจริงเนาะ
เขาไม่ทำจริงแต่เขารู้แหละบางคนนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่มันจะไม่เหมือนกัน
แต่ว่าเราไปหาคนที่เขาประสบความสำเร็จเลย
ครับ
มันจะตอบโจทย์เรามากกว่าเพราะว่า
แล้วเราจะ เจ็บตัวน้อยกว่าจะได้ไม่เสียเงินเสียทองจะประสบความสำเร็จไวเนาะพี่เนาะ
ใช่ ครับ ครับประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งละ เขาก็ให้คำแนะนำ เราแล้วก็สิ่งไหนถ้าเขาช่วยเราได้เขาก็ช่วยเพราะว่าเขาก็อยากมีพี่น้องในวงการเยอะ
ครับ
ร่วมทางเดินไปแบบอยากให้มีพี่น้องเลี้ยงช่วยกันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเยอะๆมันก็เป็นแบบ
ครับ
กลุ่มอีกกลุ่มนึงเนาะที่กลุ่มทางเนี่ย
ครับ เป็นกลุ่มเป็นแนวร่วมกันเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นแนวร่วม
พอได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะ
จะได้เดินไปด้วยกัน
ครับวันนี้สรุปเดี๋ยวผมสรุปก่อนวันนี้มีเปิดสามโคมนะพี่เนาะ
ครับ
อย่างโคมวัวนี่คืออยากเปิดเหมาเลย
ครับ ครับ
125,000ต่อรองได้นิดหน่อยอาจจะช่วยค่าน้ำมันเพราะว่าแม่เขาท้อง
ครับ
KF31 8 เดือนลูกเป็นลูกของทองแดง
ครับ
TK 202อายุปีกว่าละอีกไม่นานก็ได้ผสมละ
ครับ
ส่วนแม่ควายที่ท้องอยู่คือ 175,000ท้องตะวันฉาย
ครับบานฉายใบหลอดครบครับมีหมอยืนยันได้หมดทุกอย่าง
ครับ ตะวันฉาย ก็ ครับมีหมอยืนยันก็คือมีใบมีอะไรครบเนาะพี่เนาะ
มีใบครบครับเพราะว่าผม
ส่วนตัวผู้ตัวนู้นก็คือเป็นสายของ เป็นหลานเบิ้มพันล้าน
ครับ
บวกสายเพชรอุดร
ครับ
เปิดราคาเปิดให้เลยคือไม่ได้ต่อคือ 85เลย
ครับ ครับ85
ก็คือเอาไปไม่นานก็ทับได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวต้องขอขอบคุณพี่ชาติมากครับผมที่ให้ความรู้เนาะให้ความรู้ให้ข้อคิดหลายๆอย่างเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องประสบความสำเร็จในวันข้างหน้านะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับพี่
086
086
208
208
9662
9662
ครับ
ใครสนใจก็โทรมาสอบถามติดต่อพี่ชาติได้นะพี่เนาะ
ครับครับ
ครับขอบคุณพี่ชาติมากครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม